อะไรที่ต่ำกว่าสัก ห้าร้อย เอ็ม มาแล้วแบบ อือหือ เอาฮะ เปิดครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับใครช่วยผมด้วยหน่อยก็เรื่องให้ง่อยตั้งแต่เมื่อวานจนมาวันนี้อะไรไม่ดีขึ้น
เอาล่ะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fifa Online สามนะครับอยู่กับผมนะครับอภิเทศ Channel นะก่อนอื่นแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สาวกเกม Fifa Online สามทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็จะพามา เปิดแพ็กเกจอีกแล้วนะกับแพ็กเกจ World Legend สุดคุ้มนะฮะก็ หลายๆ channel เขาก็เปิดไปแล้วนะฮะแต่ผมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมานะฮะเพิ่งได้มาเปิดนะครับผมก็โอเคครับหนึ่งแพ็คนะครับ โอเคฮะก็อย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้นะฮะจะมี ไอ ดี นะครับโทนี่โค้ด เอ็ก ไอ บอกห้าแจกนะครับยังไงก็สาดส่องกันให้ทั่วคลิปนะครับโอเคถือว่าเตือนก่อนแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเปิดกันเลยครับผม โอเคนะนี่ก็คือแพ็กเกจที่ได้มานะครับผมก็เปิด ไล่ไปก่อนเลยแล้วกันโอเค ใบแรก โอ้โหอะไรวะเนี่ยราคาใบที่สองฮะ โอ้โหดีมหน่อยเกสโปเอาฮะใบที่สามนะฮะ LP Base หนึ่งร้อยนะฮะลุ้น World Best World Legend นะครับผมก็ World Legend ไม่ต้องก็ได้ฮะ World Best ก็กำลังดีครับผม มา โอ้โหเป็นปาสตอเล่นะฮะ อะไรวะเนี่ย เอาฮะอยู่กับใบสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับวันนี้ โอเค World Legend นะฮะใบย่ามา ซีแมนมา อะไรที่ต่ำกว่าสัก ห้าร้อย เอ็ม มาแล้วแบบอือหือเอาฮะเปิดครับผม โอ้โห กันนาวาโลครับเซนเตอร์แบงค์นะโอ้โหขาดพอดีครับก็หกร้อยหกสิบหก เอ็ม นะก็ถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะแต่ก็ดีกว่ามันต่ำกว่าห้าร้อยแล้วกันโอเคนะฮะวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะจะไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้มี ไอ ดี แปะไว้นะก็สะสมกันให้ทั่วนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคครับก็มาดูกันตีบวกเล่นๆสักครู่นะก็เฮลิเคนบวกหกนะครับส่งมาจากทางบ้านนะบวกห้ากับบวกสามนะครับโอเค ลงกันสี่ทีนะเขาบอกมาอย่างนี้ เขาส่งมาจากน้องเนมบอลนะครับ มา มาดูด้วยกัน อีกครั้งหนึ่ง ปล่อยครับ เฮลิเคนบวกหก พ่อ ไม่มานะฮะก็ คงไปดีแล้วนะครับ ได้บวกสามนะครับโอเค